วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเบบี้ทรีกัน อืมนี่นะคะเราจะเปิดแล้วนะ เฮ้ย
อะไรอ่ะตั้งใจสั่งอะไรมา
ไม่ได้สั่งนะ
อะไรเนี่ยไม่ได้สั่งอะไรเนี่ยเบบี้ทีเนี่ย
อะ
เนี่ย
เฮ้ย ทุกคน
Wow.
ทุกคนเป็นวีที่พอใจอยากได้อยู่พอดีใช่ไหม
ใช่
อุ้ยทุกคน
เออ
น่ารักมาก ดูซิอยากได้ตัวอะไร
ดู เราอยากได้ทุกตัวยกเว้นตัวนี้ค่ะ ยกเว้นโคอาล่ากับ secret
Secret
เพราะไม่ชอบสีเขียว
ไม่ที่เธออยากได้มากที่สุดก็คือตัวไหน
แกะ
อยากได้พอใจอยากได้แกะ ห้ามดูการ์ดเดี๋ยวฉันดูการ์ดให้
มาแกะกันค่ะ เราขอแกะด้านบนนะ
โอ้ my god เป็น
โอ้ แกะแกะได้สวยงามมากค่ะ
โอ้ย
แกะได้สวยงามมากกะว่าจะแกะแบบปรึดนะคะ แต่ว่ามันแบบ
มันไม่เปิดอะ
เหมือนก้อนแกะ L O L เลยอะแกะ
เดี๋ยว
L O L ขาดอะโอ้ขาดได้ค่ะมันจะไปได้ดีนะได้เห็นการ์ดก่อนพี่หยกทุกค
หลับตา
นเราอยากได้ตากิ้งนะ ดู
อ้าเข้าใจเข้าใจไม่อยากได้ตัวไหนนะ
ไม่อยากได้โคอาล่า
ไม่อยากได้เข้าใจไม่อยากได้โคอาล่ามาร์ชเข้าใจหลับตาก่อนแล้วพี่จะให้ทุกคนดูการ์ด
เฮ้ย เหมือนตาไม่กิ้งเลยอะ
อ้าวเปิด
โอ้ย ทุกคน
เดี๋ยวลืมตา
ไม่จริงอ่ะ
เปิดออกมา
เอ้ย ตาร้องไห้
ตาร้องไห้อ่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนอุตส่าห์ไปเก็บดอก ดอก เอ่อ
ดอกไม้
เออดอกไม้แบบหกแฉกอะทุกคน
แต่ว่าเป็น
ก็ไม่ได้ เป็นกระเป๋าทุกคน เป็นกระเป๋า เปลี่ยนกล่องกับร้านได้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เปลี่ยนกล่องใหม่ได้ไหมคะ
โอ้ย
ฉัน
น้อยอ่ะ
ฉันปืดอันนี้เล่นดี
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้
กว่า
น้อยอ่ะทุกคน ได้ตาร้องไห้ แต่ก็น่ารักนะคะ
บอกว่าอยากได้ตัวนี้ไม่ได้ มันมันมากับ
ของแท้นะคะ เพราะว่าแผ่นหนังสี ตรงนี้สีอ่อน
โอ้ ของปลอมปะเนี่ย
วาย
แกไม่เห็นจะได้เลย ว่าจะปืดกันเล่นซะหน่อยเนี่ย
โอ้ โอ้ยอุตส่าห์ลุ้นน่ะได้ตาร้องไห้เฉยกะว่าจะลอกแรกให้ทุกคนดูอะ
น่ารักมาก นี่ล็อกแรก
ฮิม
เหมือนของเราเลยทุกคนตาร้องไห้ค่ะขอดูหน่อยว้าวขนนุ่มมากทุกคนไม่เหมือนของเรา
Wow.
มันเป็นอย่างนี้เนาะ
คนถ้าทำตากิ้งได้มันน่ารักมากเลยแบบล็อกแรกล็อกแรกโอ้ทุกคนเสียดายมาก ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเราซื้อมารีวิวมั่ง
ฮะ
ฉันแอบแม่ซื้อ
โอ้ น้องน่ารักมาก
ถ้าถ้าเราได้ถ้าถ้าเราถ้าเราได้จริง ๆ อ่ะ ถ้าถ้าพี่ได้จริง ๆ อ่ะ พี่อยากได้ตัวนี้มากเลย แกะแล้วก็หมูแล้วก็แพนด้าแล้วก็กระต่าย
ก็
แล้วก็ secret คนดูการ์ดน่ารักมาก
อืม ความจริงเราก็สั่งมานั่นแหละค่ะ
ใช่ แต่เราทำคลิปไง
เนาะแก้มอะไร อุ้ยแก้มกูดไนท์
เหมือนฉันเลยหน้าเดียวกันเลยเป๊ะแต่หน้าผากของฉันไม่ใช่สีนี้
ไม่เธอไม่ใช่กูดไนท์นะ
ของฉันกูไนท์เออไม่ใช่สิดอกไม้เออ
อืม ก็แล้วก็มีแค่นี้แหละค่ะ แต่การ์ดน่ารักมากเอาว้าว
อืม น่ารักมากอะไรมากก็คือแบบ โอเคค่ะ
อะดิ้งดุยดิ้งดุย
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนมันมีสีอ่อนของแท้ของแท้
ของเทรเทร
ทุกคน ก็ไม่มีอะไรพูดก็จบคลิปกันไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บา ย